สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดหน้าใหม่สุดปัง เปิดหน้าใหม่ เดียร์ลอง หลังทำศัลยกรรมใบหน้าครั้งใหญ่ บอกเลยอย่างปัง เรียกได้ว่าทำศัลยกรรมครั้งใหญ่เลยทีเดียวสำหรับสาวกวางเดียร์ลอง เน็ตไอดอลสาวสวย ที่ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า วันนี้กวางได้เข้ามาที่ ไอ ดี Hospital เพื่อปรึกษาการศัลยกรรมกับคุณหมอ ก้าวเท้าเข้ามาความรู้สึกไม่เหมือนโรงพยาบาลเลย เหมือนเดินเข้ามาในห้างหรูๆ หรือโรงแรม ห้า ดาวมากกว่า ทุกคนที่นี่น่ารักมาก มีล่ามคนไทยคอยดูแลตลอด ได้เจอกับคุณหมอที่เก่งเฉพาะทาง ทั้งศัลยกรรมโครงหน้า ตา และจมูก ทำให้รู้สึกมั่นใจมากๆว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ออกมาอย่างดี อย่างที่หวังแน่นอน เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ และนี่คือภาพ เจ็ด วันแรกนะคะ ตอนถอดเฝือกจมูกออกมา กรี๊ดมาก ชอบมากๆค่ะ ส่องกระจกถ่ายรูปไม่พัก เพราะออกมาอย่างที่คิดเลย รวมแล้วประทับใจทุกอย่าง ทั้งจมูกโครงหน้าและตา ส่วนความบวมนั้นก็ต้องประคบอุ่นกันต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ